สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาผสมเกสรยิมโนด่างกันนะครับ วันนี้น้องๆบานพร้อมกัน3ต้นนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นด่างเขียวแดงนะครับ อันนี้ดอกนะครับ ส่วนอันนี้ต้นนี้เป็นด่างร่องนะครับ ต้นนี้สวยมากเป็น LB Hybrid นะครับอันนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็เป็น LB Hybrid เหมือนกันนะครับ อันนี้คือต้นวันก่อนที่เราเก็บฝักไปนะครับ น้องออกดอกให้อีกแล้วนะครับ ส่วนต้นนี้น้องยังไม่บานนะครับ ต้นนี้ฝักด่างดอกด่างด้วยนะครับ ถ้าผสมมาโอกาสที่จะให้ลูกด่างก็เยอะนะครับ เดี๋ยวเราเก็บเกสรไว้สำหรับเอามาผสมน้องด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปผสมกันเลยนะครับ ครับอุปกรณ์ของเรานะครับ วันนี้จะมี2อย่างนะครับ มีคัตเตอร์กับฟอร์เซปนะครับ ในการผสมดอกนะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องตัดกลีบดอกก่อนนะครับ นี่นะครับ ให้เห็นเกสรตัวเมียนะครับ ต้นนี้นะคะเป็น LB Hybrid นะครับ ต้นนี้จะไม่มีเกสรตัวผู้นะครับ เหมือนน้องมีแค่เกสรตัวเมียนะครับ อันนั้นมันไม่ใช่อะครับ แล้วก็ต้นต่อไปนะครับ นี่นะครับ ต้นต่อไปนะครับ ต้นนี้มี3ดอกนะครับโดยการผสมนะครับ เราจะผสมข้ามต้นนะครับ เราจะใช้เกสรตัวผู้นะครับ ของต้นหนึ่ง นี่นะครับ มาผสมในเกสรตัวเมียของอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ สลับต้นกันให้ครบทุกดอกเลยนะครับ เราต้องถ่างเกสรตัวเมียออกนะครับ แล้วก็ใส่เกสรตัวผู้ของอีกต้นหนึ่งใส่ลงไปนะครับ แค่นี้เราก็รอน้องติดฝักนะครับ ถ้าติดก็คือน้องก็จะฝักอ้วนอวบนะครับ แล้วก็เป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าไม่ติดน้องก็คือจะร่วงไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ